ตัวตนที่ทรงอำนาจเหนือพวกเหล่าดิจิมอนทั้งปวงในแต่ละภาคเป็นใครกันบ้างหนอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิมอนในวันนี้นะครับมาด้วยหัวข้อที่ยาวนิดนึงนะนั่นก็คือใครใหญ่สุดในอนิเมะดิจิมอนแต่ละภาคและวงเล็บให้ด้วยว่าเขาเอาความใหญ่ของเขาไปทำอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งพอพูดถึงตัวตนที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดในดิจิมอนแต่ละภาคใช่ไหมมันก็อาจจะมีการต่อสู้กับตัวตนนั้นบ้างนะครับหรืออาจจะมีการแบบว่ามาเจอกันแล้วก็ตัวตนที่ยิ่งใหญ่นั้นเขาอาจจะมีการแสดงเจตจำนงอะไรบางอย่างให้กับพวกพระเอกได้ดูกันซึ่งตัวตนที่ว่าใครใหญ่สุดในคลิปนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะครับก่อนอื่นนะต้องบอกก่อนว่าเป็นข้อสังเกตแล้วก็เป็นการดูเรื่องราวจากอนิเมะแล้วก็วิเคราะห์ตีความจากตัวผมเองนะครับบางภาคนี่คือแบบชัดจ๋าเลยว่าไอเนี่ยใหญ่สุดแน่นอนบางภาคก็คืออาจจะต้องมีการคิดต่อยอดกันนิดนึงว่าไอตัวเนี้ยน่าจะใหญ่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งด้วยความที่ว่าเป็นข้อสังเกตที่ผมหยิบยกมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีประเด็นตรงไหนคิดต่างอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันแล้วก็แชร์เหตุผลของท่านผู้ชมกันมาได้เด้อซึ่งการที่บอกว่าใครเป็นตัวใหญ่สุดนะครับผมมี3ปัจจัยมาแนะนำก่อนที่จะเข้าสู่รายตัวกันปัจจัยทั้ง3อย่างนั้นจะประกอบไปด้วยอำนาจความสามารถและอุดมการณ์ครับซึ่งตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของ Digital World แน่นอนว่าคงไม่ไก่กาแบบว่ามาใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยบน Digital World ใช่ไหมครับเขาก็จะมีแนวคิดอะไรบางอย่างที่ใช้คำว่าอาจจะส่งผลอะไรบางอย่างยิ่งใหญ่ต่อ Digital World ได้เลยนะครับบวกกับว่าต้องมีความสามารถที่ก็โดดเด่นแล้วก็สามารถใช้ความสามารถนั้นในการที่จะต่อยอดอุดมการณ์ได้บวกกับการที่ตัวเองก็ต้องมีอำนาจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ว่ามีลูกน้องหรือมีอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ภายใต้เขาให้มันดูแบบอลังการยิ่งใหญ่อย่างนี้นะครับซึ่งที่ผมคัดมานะครับก็จะมาจาก7ภาคซึ่งบางภาคที่มันรวบกันได้ผมก็จะพูดไว้นะครับว่าของจักรวาลไหนมันรวบกันแบบนี้แล้วก็ใครใหญ่สุดก็ว่ากันไปตามนั้นซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วมาดูตัวแรกกันเลยครับผมตัวแรกก็มาจากจักรวาล Adventure กันเลยนะครับเรียกว่าเป็นยุคคลาสสิกนะนั่นก็คือ Homeostasis จากจักรวาล Adventure นั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูภาคไตรก็จะรู้นะครับว่ามีตัวตนที่เป็น Homeostasis ผู้ที่ปรารถนาความมีเสถียรภาพของ Digital World เป็นหลักครับผมซึ่งความปรารถนาเช่นนี้ของเขานะครับเขาก็จะเหมือนเป็นผู้เฝ้าดู Digital World กับโลกมนุษย์ที่มันมีการเชื่อมโยงกันเป็นหลักระหว่าง2โลกนี้นะและทีนี้ถ้าเกิดว่าอะไรผิดปกติขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะต้องมีแผนการมีวิธีการแล้วก็ทำให้ทุกอย่างนั้นมันกลับคืนสู่ความมีเสถียรภาพครับซึ่งความสามารถที่เราได้เห็นจาก Homeostasis เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการที่ว่าเข้าไปสิงร่างของใครบางคนเพื่อที่จะแสดงตัวตนออกมาอย่างเช่นฮิคาริหรือฮิเมคาวะมากิที่เราได้เห็นกันในภาคไตรนะครับโดยถ้านับจากของภาค Adventure ภาคแรกเนี่ยก็มีการสิงร่างฮิคาริด้วยแล้วก็บอกว่าตัวของเขาเองนี่แหละเป็นผู้ที่เลือกเด็กที่ถูกเลือกมาเพื่อที่จะมาทำให้ความบิดเบี้ยวของ Digital World นั้นมันกลับคืนสู่ความเป็นปกติครับและพลังอำนาจอีกอย่างหนึ่งที่น่าทึ่งที่เราได้เห็นกันในภาคไตรนะครับนั่นคือการส่องประกายแสงที่ทำให้ดิจิมอนของเด็กที่ถูกเลือกรุ่นเก่าเนี่ยเขาสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะครับซึ่งจากที่ผมเคยทำเรื่องราวเกี่ยวกับ Homeostasis ไปหรือไงนี่แหละครับตอนนั้นทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของภาคไตรเนาะก็อาจจะมีคนถามว่าอิกดราซิลกับ Homeostasis เนี่ยใครใหญ่กว่ากันนะครับคำตอบของผมก็นั่นแหละเล่ามาว่าเป็น Homeostasis แล้วนะครับถามว่ารู้ได้ไงว่าเขาใหญ่กว่าอิกดราซิลก็คือว่า อิกดราซิลมันเหมือนเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่บ้าคลั่งแล้วโฮเมโอสเตซิสเนี่ยมีความสามารถพอที่จะปิด shutdown อิกดราซิลได้ในช่วงตอนจบของภาคไตรนั่นเองครับก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมไม่รีบทำตั้งแต่แรกนะครับผมเอาซะออร์ดิเนมอนบุกโลกไปเกิดความเสียหายมากมายจนถึงขั้นที่เกือบต้อง reboot Digital World หรือ reboot โลกมนุษย์ไปซะแล้วนะครับของภาค Adventure ก็จะประมาณนี้นะครับผมรวบ3ภาคนะแล้วก็จะมีของภาคต่อมาก็คือภาค Tamer ของภาค Tamer นะครับตัวตนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ปกครอง Digital World ก็คือ4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ครับ4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ประกอบไปด้วยซูเซมอนจินลงมอนเชนอูมอนและก็ไบฟูมอนโดยที่ว่าจะมี2ตัวเป็นบทเด่นหน่อยแล้วก็อีก2ตัวบทจะค่อนข้างจางๆนะครับซูเซมอนกับจินลงมอนเนี่ยบทค่อนข้างเด่นนะครับแล้วก็ไบฟูมอนกับเชนอูมอนเนี่ยบทค่อนข้างจางคือต้องบอกก่อนว่า4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับเขาจะทำหน้าที่ปกครองดินแดนทั้ง4ทิศของ Digital World นะซึ่งที่จริงโลก Digital World ในจักรวาลของภาค Tamer เนี่ยมันก็มีความหลากหลายของ layer ของชั้น Digital World ที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ทีนี้4สัตว์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาก็จะมีอุดมการณ์ในเรื่องของการที่ว่าต้องปกป้อง Digital World จากภัยร้ายซึ่งตัวแทนของภัยร้ายในของภาค Tamer ที่เราได้เห็นก็คือจะเป็น D-Reaper นั่นเองครับซึ่ง D-Reaper เนี่ยกลไกการทำงานของมันก็คือว่าถ้าโลกดิจิตอลมันมีการกินพื้นที่อะไรมากมายตัวของ D-Reaper ก็จะมีการตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะลบข้อมูลของพวกดิจิมอนต่างๆนานาไปนะครับซึ่งอำนาจของมันสามารถทำได้ขนาดนั้นแล้วพวกสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ก็แอบมีความหวาดกลัวต่อ D-Reaper ที่จะขึ้นมาทำลายโลกดิจิตอลนะแต่ทีนี้ซูเซมอนเนี่ยเขามีอุดมการณ์ว่าเขาอยากที่จะกำจัดไอ้ศัตรูตัวร้ายตัวนี้ให้มันหมดไปด้วยวิธีการที่ว่าทำให้ดิจิเอนเทเลแคร์วิวัฒนาการดิจิมอนเพื่อเข้าปะทะกันตรงๆเลยแต่จินลงมอนไม่เห็นด้วยนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันอาจจะไปกระตุ้นการปลุก D-Reaper ที่หลับไหลอยู่ก็ได้นะแนวคิดอาจจะไม่ค่อยตรงกันแต่พวกเขาสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีความปรารถนาที่จะปกป้อง Digital World เหมือนกันนะครับซึ่งในแง่ของพลังอำนาจความสามารถในการต่อสู้หรืออุดมการณ์ที่จะปกป้อง Digital World เนี่ย4ตัวมีเหมือนกันแน่นอนครับเพียงแต่ว่าไบฟูมอนกับเชนอูมอนเนี่ยไม่ได้เล่าเรื่องราวตรงนี้ให้เราเห็นขนาดนั้นแต่ทีนี้ในเมื่อเราพูดถึงความอลังการตัวตนที่น่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดใน Digital World แล้วผมมีแถมให้ตัวหนึ่งครับผมนั่นก็คือดิจิโนมครับดิจิโนมเนี่ยเขาไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้อะไรขนาดนั้นแต่เขาเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการที่ว่าทำให้ความปรารถนาที่มีการเชื่อมโยงกับ Digital World นั้นกลายเป็นจริงได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ว่าทำให้พวกเด็กๆมีดิจิมอนคู่หูอย่างนี้ใช่ไหมหรือการทำให้เกิดดิจิไวซ์ที่เป็น D-Arc อย่างนี้นะครับหรือกระทั่งว่าตัวของจินโลมอนก็ใช้พลังของดิจิโนมในการที่จะเปลี่ยนดิจิเอนเทเลแคร์ให้กลายเป็นดิจิมอนเพื่อให้หลุดหายไปยังโลกมนุษย์ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่บอกไปเมื่อกี้แหละครับว่าเป็นความขัดแย้งกันของสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันเองนะว่าวิธีการที่จะรับมือกับศัตรูอย่าง D-Reaper เนี่ยมันก็ควรจะใช้วิธีนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งก็มองว่าใช้วิธีหนึ่งอะไรเงี้ยมากกว่านะครับต่อมาจะเป็นภาค Frontier ภาค Frontier เนี่ยต้องเล่าเป็น2 step ครับผม step ที่1เนี่ยผู้ที่มีอำนาจเหนือที่สุดเลยใน Digital World นะก็คือ3มหาเทพครับซึ่ง3มหาเทพในจักรวาลของภาค Frontier เนี่ยเขาจะมีหน้าที่ในการที่จะแบบร่างพวกกฎต่างๆนานาที่จะมีการใช้กับดิจิมอนที่อยู่ใน Digital World ซึ่งกลไกของ Digital World ในภาค Frontier น่าสนใจนะครับคือเขาจะมีการแบ่งเป็น2เผ่าใหญ่ๆก็คือจะเป็นเผ่า Human กับเผ่า Beast ซึ่ง2เผ่าเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องราวการอยู่ใต้กฎของ3มหาเทพที่เขามีการสร้างขึ้นมาและทีนี้มันก็อาจจะมีความขัดแย้งกันระหว่างแบบเครูบิมอนที่รู้สึกว่า การทำกฎของพวกเซราฟิมอนเนี่ยมันเอื้อให้กับฝั่งมนุษย์ได้เปรียบนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบเผ่า Beast ก็ดูจะถูกเอาเปรียบมากไปหน่อยอย่างเงี้ยมันก็เลยมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นซึ่งถ้าพูดในเชิงของอำนาจเนี่ยเขาก็มีความสามารถในการที่จะร่างกฎได้ใช่ไหมส่วนความสามารถในการต่อสู้ก็เรียกว่ามีการต่อสู้พอประมาณให้เราเห็นนะครับตัวที่ต่อสู้แบบเป็นศัตรูกับพวกเด็กๆเลยก็คือจะเป็นเคลูบิมอนใช่ไหมแต่เซราฟิมอนเนี่ยก็พ่ายแพ้นะครับผมให้เราเห็นอย่างเงี้ยหรือโอฟานิมอนเองก็มีการสละชีพตอนสู้กับเคลูบิมอนแล้วก็กลับไปเกิดใหม่ซึ่งสามมหาเทพเนี่ยใช้คำว่าอำนาจเยอะแต่ว่าความสามารถในการต่อสู้อะไรพวกนี้ผมยังมองว่าต่ำไปหน่อยนะครับส่วนเรื่องอุดมการณ์เราไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นครับเขาก็เหมือนกับทำตามหน้าที่ในฐานะที่ว่าเป็นดิจิมอนเทวดาชั้นสูงของ Digital World นะครับก็ทำตามหน้าที่ของความเป็นดิจิมอนสูงสุดแบบนี้ไปแต่ทีนี้นะครับมันมีตัวตนหนึ่งที่สูงไปกว่าสามมหาเทพนี้นั่นก็คือลูเจมอนนั่นเองครับลูเจมอนเนี่ยตาม story แล้วนะครับเขาเป็นตัวตนที่จุติมาเมื่อยุคดึกดำบรรพ์แล้วนะครับว่ามีเผ่า Beast กับเผ่า Human ทำสงครามต่อสู้กันลูเจมอนลงมาอยู่สงครามนั้นและทีนี้ตัวเองก็กลายเป็นผู้เผด็จการปกครองดิจิมอนให้อยู่ภายใต้ความหวาดกลัวเลยครับซึ่งถามว่าทำไมลูเจมอนถึงแบบเป็นผู้ที่ดูจะใหญ่กว่าสามมหาเทพนะคือหนึ่งเลยครับผมลูเจมอนเนี่ยเขาเป็นผู้ที่มอบพลังแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังของสามมหาเทพครับก็คือว่ายกตัวอย่างอย่างเคลูบิมอนอย่างเงี้ยที่เขาแบบไม่พอใจเซราฟิมอนใช่ไหมลูเจมอนก็สามารถที่จะมอบพลังแห่งความมืดเพื่อไปกระตุ้นพลังให้เคลูบิมอนกลายเป็นร่างชั่วร้ายได้อะไรแบบนั้นส่วนเรื่องของความสามารถหรือความแข็งแกร่งก็เข้าใจได้ง่ายมากครับว่าเขาเป็น last boss ของภาค Frontier นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องความสามารถก็ไร้ซึ่งข้อกังขาใดๆเลยแต่อุดมการณ์อันนี้บอกได้เลยว่าไปทางชั่วแน่นอนครับผมคือเขาไม่ได้สร้างกฎให้ดิจิมอนอยู่ร่วมกันได้เหมือนกับที่สามมหาเทพทำแต่ลูเจมอนเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาขึ้นเป็นผู้ปกครองของ Digital World ได้เมื่อยุคดึกดำบรรพ์ที่เขาลงมาที่ Digital World เขาก็แสดงให้เราเห็นแล้วว่าเขาเป็นผู้ปกครอง Digital World ที่บ้าอำนาจขนาดไหนนะครับดีนะว่าพวกพระเอกเนี่ยสามารถจัดการกับลูเจมอนไปได้และทีนี้พอลูเจมอนถูกกำจัดไปแล้วนะครับคิดว่าอำนาจสูงสุดของ Digital World ก็จะกลับคืนไปสู่สามมหาเทพที่ได้กลับชาติมาเกิดใหม่นะครับพวกทาคุยะเองก็เหมือนเอาใจช่วยนะว่าสามมหาเทพตอนนี้เกิดใหม่แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งจะเติบใหญ่ขึ้นไปเป็นร่างสุดยอดแล้วก็ปกครอง Digital World ให้สงบสุขได้อีกครั้งหนึ่งนะส่วนถ้ามีคนถามว่า10นักรบในตำนานไม่ใช่ตัวตนที่ใหญ่สุดหรอผมมองว่าเป็นผู้ที่มาเป็นฮีโร่เพื่อกอบกู้จากไอตัวที่มันใหญ่สุดอย่างลูเจมอนมากกว่าหรืออย่างซูซานโอมอนเองที่มีความสามารถในการจัดการกับลูเจมอนได้อย่างเงี้ยก็เป็นตัวตนแห่งปาฏิหาริย์แต่ว่าในแง่ของกลไกการดำรงอยู่ใน Digital World ณเวลานั้นเขาก็ไม่ใช่ตัวตนถาวรครับผมเรียกว่าเป็นตัวตนแห่งปาฏิหาริย์ที่มาเพื่อกอบกู้ซะมากกว่าเนาะต่อมาของภาคเซเบอร์นะครับผมของภาคเซเบอร์ก็จะเป็นอิกดราซิลนะครับก็ชัดเจนว่าถ้าเทียบกับของภาค Adventure เนี่ยอิกดราซิลไม่ได้ใหญ่สุดใช่ไหมแต่ของภาคเซเบอร์เนี่ยใหญ่สุดจริงๆนะครับโดยที่ว่าสามารถสั่งการพวก Royal Knight ต่างๆนานาได้นะครับพวก Royal Knight ก็เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดใช่ไหมที่มีความสามารถกันแบบเก่งๆทั้งนั้นและในเรื่องความสามารถในการต่อสู้เนี่ยผมว่าก็โอเคนะความสามารถในการต่อสู้ช่วงท้ายไอ้ตัวนี้ก็เป็น last boss เหมือนกันนะครับมีการต่อสู้กับพวกพระเอกแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูแล้ว Royal Knight ที่เป็นลูกน้องของเขาถ้าเกิดว่าจะหันเขี้ยวเล็บเข้าหาอิกดราซิลอิกดราซิลก็ไม่ไว้หน้าเหมือนกันนะครับก็โจมตีป้งปังป้งปังกันแต่บทมันส่งไปให้พวกพระเอกต่อสู้กันมากกว่านะครับพวก Royal Knight ก็ต้องไปแบก Digital World ตอนท้ายส่วนในเรื่องของอุดมการณ์ของอิกดราซิลเนี่ยผมมองว่าอันนี้ก็ค่อนข้างโอเคตรงที่ เขาหวังดีกับ Digital World นะเท่าที่ดูนะครับก็คือรู้สึกว่าดิจิมอนเนี่ยมันถูกพวกมนุษย์บุกรุกมาที่โลกของเรามากเกินไปแล้วจากที่มีอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคุราตะมาสังหารหมู่ดิจิมอนแล้วก็ไม่ได้กลับชาติเกิดหรือกระทั่งเมอร์คิวริมอนที่ถูกกำจัดไปใช่ไหมและในศึกสุดท้ายที่เป็น trigger ให้อิกดราซิลตัดสินใจว่าจะลบล้างมนุษย์เพื่อที่จะปกป้อง Digital World ก็คือเป็นเหตุที่ว่าไอ้คุราตะเนี่ยมันใช้ระเบิดผ่ามิติทำให้โลกดิจิตอลกับโลกมนุษย์เนี่ยจะมาชนกันนะครับอิกดราซิลก็เลยสั่งการพวกรอยัลไนท์ให้ไปกำจัดมนุษย์ให้หมดสิ้นไปและพวกพระเอกก็ต้องหันมาต่อสู้กับพวกรอยัลไนท์หรือกระทั่งอิกดราซิลเองนะครับและภาคต่อมาก็จะเป็นของภาค Cross War นะครับภาค Cross War อันนี้ต้องมีการตีความกันหน่อยละถ้าเป็นในอนิเมะของภาค Cross War นะครับผมมันจะไม่ได้มีแบบการพูดถึงอิกดราซิลหรือดิจิมอนตัวหนึ่งที่เป็นผู้คุมกฎอะไรทั้งหมดทั้งมวลอย่างนี้นะครับแต่ว่าของภาค Cross War นะครับผมผู้ที่จะเป็นใหญ่ที่สุดได้เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์อันนึงที่บ่งบอกได้นั่นก็คือ Code Cloud นั่นเองครับ Code Cloud เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในโซนต่างๆของ Digital World นะเท่าที่ดูจำนวนก็จะมีทั้งหมด 108 อันนะครับเราจะสังเกตนะว่าพวกไทกิเนี่ยมีการเดินทางไปกับทีม Cross Heart เพื่อที่จะไปรวบรวม Code Cloud จากพื้นที่ต่างๆสู้เสร็จปุ๊บสัญลักษณ์ของโซนนั้นขึ้นเป็น Cross Heart แล้วเท่ากับว่าพวกไทกิได้ Code Cloud มาแล้วก็ได้มีการเดินทางไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ว่าจากที่เราสังเกตเนี่ยเดินทางไปแค่10กว่าโซนเองเนาะแต่ว่า Code Cloud มีตั้ง108 อันคือ Code Cloud เนี่ยมันมีการแบ่งไปยังพวกขุนพลของกองทัพบากุรามอนด้วยภาคนี้มันก็เลยมีการชื่อว่า Cross War ไงครับก็คือแบบใช้ Digi Cross อย่างนี้ใช่ไหมมาต่อสู้เพื่อแย่งชิง Code Cloud กันใครที่รวบรวม Code Cloud ได้108 อันก็จะได้เป็นผู้ปกครอง Digital World ครับซึ่งตอนแรกคนที่ทำได้คือบากุรามอนณช่วงตอนที่30เนี่ยใช้คำว่าบากุรามอนใหญ่ที่สุดใน Digital World แล้วนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นพลังของ Code Cloud เหมือนกันครับที่ว่าถ้ารวบรวมได้108 อันปุ๊บเนี่ยจะสามารถที่จะทำให้ความปรารถนาของตัวเองเป็นจริงในฐานะการสร้างโลกซึ่งตัวบากุรามอนก่อนอื่นเลยเขามีการเปลี่ยนแปลง Digital World ไปจากระบบของการที่เป็นโซนต่างๆเขาเนี่ยกลายเป็น land ทั้ง 7 ซึ่ง land ทั้ง 7 นั้นก็จะให้พวก Big Death Star พวกดอบิ๊กมอนพวกสเปลชมอนอย่างเงี้ยนะครับคอยดูแลต่างๆนานากันไปซึ่งก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า Code Cloud เนี่ยนะครับมันสามารถเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีทำให้บากุรามอนเนี่ยสร้างโลกที่ตัวเองปกครองแล้วก็จะเรียกว่าเป็นการสร้างโลกในอุดมคติของตัวเองแล้วก็ปกครองภายใต้ความกลัวอันนี้ก็แอบมีความคล้ายกับลูเจมอนนะเนาะซึ่งแน่นอนว่าในช่วงท้ายเนี่ยชาวมอนก็ต้องมีการมาทวงสิทธิ์นี้คือการมาต่อสู้กับ Darkness บากุรามอนแล้วก็สามารถกำจัด Darkness บากุรามอนไปได้ซึ่งตอนนั้นนะครับมันจะมี story ที่บ่งบอกว่า Code Cloud ยอมรับในตัวของไทกิซึ่งไทกิเนี่ยไม่ใช่ดิจิมอนใช่ไหมแต่ว่าเขาก็ถือว่าเป็น General ผู้ที่มีพลังเชื่อมโยงกับการดิจิครอสนะครับแล้วทีนี้ชาวมอนที่อยู่ภายใต้พลังนั้นการที่ Code Cloud ยอมรับในตัวไทกิก็เหมือนกับยอมรับในตัวของชาวมอนไปด้วยและเมื่อ Darkness บากุรามอนสูญสิ้นอำนาจไปนะครับตอนจบเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าชาวมอนจะกลับไปที่ Digital World ในฐานะของการเป็นราชาแล้วนั่นเองครับซึ่งการเป็นราชาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเป็นความฝันของชาวมอนมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับและทีนี้ในของภาค Cross War Hunter แม้ว่าจะไม่ได้มีการไปที่ Digital World เป็นเรื่องเป็นราวนะแต่ว่าเราก็จะได้เห็นการติดต่อกลับมาบวกกับการกลับมาของชาวมอนที่เราได้เห็นว่าชาวมอนเนี่ยมีการเปลี่ยนฟอร์มไปกลายเป็น King Version แล้วนะครับซึ่งผมจำได้เลยว่า ผมค่อนข้างประทับใจตอนที่แบบมีการติดต่อไปหาชาวมอน และตอนนั้นเนี่ยน้องกัมดรามอนเขาอยู่ด้วยกับทากิรุใช่ไหมที่เป็นพระเอกใหม่ของภาคฮันเตอร์กัมดรามอนเขาก็จะมีการตกใจว่านี่คือคุโดไทกิเหรอเนี่ยเป็น general ในตำนานสินะแล้วก็เป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างของราชาแห่ง Digital World ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งการพูดถึงราชาของ Digital World ตอนนั้นก็คือชาวมอนนี้นี่เองครับผมซึ่งผมเข้าใจว่าชาวมอนที่เป็น King Version ไปแล้วเนี่ยด้วยพลังอำนาจในตัวคงไม่ได้แข็งแกร่งนะครับแต่ผมเชื่อว่าเขาเป็นราชาที่ดีครับผมปกครองด้วยความอ่อนโยนแล้วก็คงมีทั้งพระเดชพระคุณในการที่จะปกครอง Digital World ณเวลานั้นครับและพวกดิจิมอนต่างๆเนี่ยก็คงยอมรับในตัวชาวมอนจากที่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยทำการ DigiXros กลายเป็นชาวมอน Cross Seven Superior Mode แล้วและตอนนั้นก็คงสัมผัสได้แหละว่าชาวมอนนี่แหละคือผู้ที่สมควรแล้วที่จะเป็นราชาของพวกเราก็ให้เข้าใจว่าในจักรวาลของภาค Cross War นี้ตัวที่ใหญ่สุดให้เราเห็นของ Digital World ก็จะมีเป็นบากุรามอนแล้วก็มีเป็นชาวมอนนั่นเองเนาะและต่อมาของภาค Reboot นะครับของภาค Reboot เนี่ยขอพูดสั้นๆกันละกันนะครับเพราะว่าข้อมูลไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับคือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าไม่มีใครใหญ่ที่สุดแล้วอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีการพูดถึง Homeostasis หรือ Yggdrasil แบบประมาณของในจักรวาล Adventure ที่เป็นภาค original นะครับแต่ว่าผมดันนึกถึงกลุ่มหนึ่งครับผมนั่นก็คือกลุ่ม7ดิจิมอนศักดิ์สิทธิ์นะซึ่ง7ดิจิมอนศักดิ์สิทธิ์ก็จะประกอบไปด้วยดิจิมอนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เลยนะครับมีการปรากฏเป็น background ให้เราเห็นตอนต้นและทีนี้เขาก็มีการบอกเล่าเรื่องสงครามยุคโบราณว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องราวการต่อสู้ของแสงสว่างแล้วก็ความมืดตอนนั้นนะครับ7ดิจิมอนศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกับเป็นผู้นำทัพที่จะไปต่อกรกับพวกความมืดต่างๆนานาแล้วก็มีพวกเหล่าดิจิมอนผู้กล้าทั้ง6นะครับที่เป็นดิจิมอนคู่หูของพวกไทจิอีกทีนึงก็เลยเข้าใจว่าดิจิมอนที่แบบใหญ่สุดน่าจะเป็น7ดิจิมอนศักดิ์สิทธิ์ที่พวกไทจิต้องมีการตามหาเบาะแสนะครับเพื่อที่จะแบบหากุญแจเพื่อจะไปต่อกรกับศัตรูเก่าอย่างตอนนั้นจะเป็นมิเลเนียมอนที่เคยต่อสู้เมื่อครั้งอดีตใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อกำจัดมิเลเนียมอนเสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายก็ยังมีศัตรูที่มันใหญ่ไปกว่านั้นอีกนะครับของภาค Reboot นี้ก็ขอจบไปไวๆนะครับผมต่อมาในอนิเมะสุดท้ายนะครับก็คือเป็นควอนตามอนนั่นเองเนาะควอนตามอนเนี่ยใช้คำว่าใหญ่สุดใน Digital World ของภาค Ghost Game นะครับคือภาค Ghost Game เนี่ยมันจะมีเรื่องราวการส่งดิจิมอนมายังโลกมนุษย์นะผู้ที่สามารถทำแบบนั้นได้คือควอนตามอนครับผมคือควอนตามอนเนี่ยด้วยความที่ชื่อของเขาเนี่ยมันมาจากควอนตัมและพลังของเขาเนี่ยมันก็เล่นเรื่องของการส่งพลังอะไรผ่านมิติได้หรือพลังของการที่จะชะลอยืดหดเวลาได้อะไรพวกนี้นะครับซึ่งความสามารถของเขาตอนแรกที่เราเห็นคือการส่งดิจิมอนไปที่โลกมนุษย์เพื่อที่จะทำการวิจัยทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของการตอบรับความรู้สึกของดิจิมอนที่มีต่อมนุษย์อะไรก็ว่าไปซึ่งในแง่ของอำนาจเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นว่าเขาปกครองดิจิมอนอะไรเยอะแยะขนาดนั้นครับซึ่งภาพจำของผมที่ว่าควอนตามอนมีผู้ที่อยู่เบื้องใต้คอยที่รับใช้ตัวเองก็จะมีเป็นพวกแบบแบล็กเทลมอนใช่ไหมหรือกระทั่งพวกแบบแบล็กอากูมอนที่ได้มีการส่งไปดูพฤติกรรมของกูรุสแกมามอนที่โลกมนุษย์ซิว่าเป็นยังไงนะครับหรือกระทั่งว่าเขามีลูกน้องคนหนึ่งนะครับชื่อบลูมลอร์ดมอนซึ่งบลูมลอร์ดมอนนี่ก็เป็นดิจิมอนที่โคตรเก่งอยู่แล้วนะครับมีการต่อสู้กับพวกฮีโร่ช่วงท้ายๆให้เราดูนิดนึงแต่ทีนี้ในเรื่องของบทบาทการต่อสู้เราไม่ได้เห็นครับเราแค่เห็นเรื่องของการส่งดิจิมอนไปที่ Digital World แล้วก็มีการช่วยเหลือพวกฮีโร่นิดนึงตอนที่แบบกำลังจะเสียท่าให้กับเลกูลุสมอนใช่ไหมครับส่วนเรื่องอุดมการณ์ของควอนตามอนเนี่ยหนึ่งคือเขาทำเพื่อ Digital World แต่เขาไม่ค่อยห่วงพวกดิจิมอนสักเท่าไหร่ครับผมคือแบบว่าเขาส่งดิจิมอนไปที่โลกมนุษย์ใช่ไหม เขาก็ไม่ได้สนใจเลยนะว่ามนุษย์เนี่ยน่าจะเป็นตายร้ายดียังไงหรือกระทั่งพวกดิจิมอนเนี่ยจะถูกกำจัดจะถูกเล่นงานจะกินกันเองจะฆ่ากันเองหรือเปล่าซึ่งเรื่องราวตรงนี้มันก็เกิดขึ้นจริงๆจนกระทั่งฮีโร่เนี่ยต้องต่อว่าควอนตามอนเลยนะครับว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเหมือนเกมเลยไม่ใช่หรือไงกันเนี่ยก็เลยเป็นที่มาของชื่อภาคนะครับว่า Ghost Game เนาะเพราะว่าดิจิมอนมันไปที่โลกมนุษย์ในฐานะโฮโลแกรม Ghost นั่นเองครับก็เป็นโฮโลแกรม Ghost Game อะไรอย่างนี้โดยสิ่งที่ควอนตามอนทำเนี่ยเหมือนกับว่าจะหาวิธีรับมือการติดเชื้อสีดำใน Digital World ณเวลานั้นด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นการปกป้อง Digital World อย่างที่บอกไปแหละครับเพียงแต่ว่าการที่ดิจิมอนแต่ละตัวถูกส่งไปโดยแบบสุ่มๆโดยที่ว่าควอนตามอนไม่ได้มีเกณฑ์มีอะไรในการเลือกเลยอย่างเงี้ยนะครับไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของดิจิมอนมันก็แอบย้อนแย้งนะครับว่าดีต่อ Digital World แต่ไม่ค่อยดีต่อพวกดิจิมอนสักเท่าไหร่ครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วจากภาค Ghost Game ก็ควอนตามอนเนี่ยแหละครับดูแล้วมีอำนาจบาตรใหญ่มีพลังความสามารถที่ก็ค่อนข้างอลังการเท่าที่จะเห็นได้ในของภาคนี้แล้วนะครับเสียดายว่าอยากเห็นเขาต่อสู้สักนิดนึงเนาะจะได้รู้ว่าเก่งจริงเปล่าทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของตัวตนที่น่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดในแต่ละภาคที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้ฟังกันนะครับถ้าผู้ชมคิดเห็นยังไงกับตัวไหนรู้สึกว่าเฮ้ยชอบความใหญ่ของตัวไหนในภาคไหนอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้หรือท่านผู้ชมจะมีมุมมองว่าเฮ้ยในแต่ละภาคที่มันอาจจะไม่ระบุชัดเจนอย่างเงี้ยมีตัวตนที่น่าจะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อะไรหรือเปล่ามีความคิดเห็นในมุมไหนอะไรยังไงก็อย่าลืมมาแชร์กันบ้างเด้อสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ